วัสดีครับ พี่คาลู จะพาไปดูลัคนาเมถุนเนาะลัคนาเมถุนกับลัคนาธนูเนาะพี่คันลูกับพี่จอง นะครับโอเค <laughs> เนาะ เดี๋ยวจะฟังกันไม่รู้เรื่องไปดูกันเลยครับผมลัคนาเมถุนและลัคนาธนูในช่วงเวลาของ 15 มกราคมจนถึงประมาณ 13 กุมภาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ลัคนาเมถุนก่อนดีกว่านะครับผมลัคนาเมถุนนะครับมาดูกันครับผมว่าคนลัคนาเมถุนนั้นถ้าเราตั้งดาวขึ้นมาแล้วนะครับจะ ทำนายอะไรยังไงแล้วก็มีข้อคิดอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับคนลัคนาเมถุนนะครับเราตั้งตนุไว้ตรงนี้ นะครับเราจะเห็นว่า ดาวของคนลัคนาเมถุนเนี่ยมันก็จะไล่เรียงจากอริวิ่งเข้าวินาศะเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบเสี้ยวจันทร์คือทุกช่องก็จะมีข้อมูลของพื้นฐานดวงดาวแล้วก็เรือนของเขาแล้วก็ใช้การทำนายแบบที่เรียกว่า ดาวบวกเรือนนะครับเขาเรียกว่าดาวบวกเรือนเนาะแบบนี้จะง่ายเพราะว่าดาวมันอยู่แบบเรียงกันเป็นแถวแบบนี้เลยนะครับ เราไล่ก่อนเลยละกัน ดาวศุกร์ตกอริอ่ะเรียกว่าอะไรเอ่ยดาวศุกร์ตกอริก็แปลว่าการเงินความรักนั้นมีอุปสรรคนะคนลัคนาเมถุนในช่วงนี้การเงินความรักมีอุปสรรคมีอุปสรรคในเรื่องการเงินมีอุปสรรคในเรื่องของความรักทำไงล่ะก็อาจจะไปว่าไปถวายพระไตรเนาะกวาดลานวัดเนาะทำความสะอาดห้องน้ำวัดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะศุกร์มันคือความสวยงามถ้าไม่ใช่วัดก็ลองทำอย่างอื่นก็ได้ที่มันดูสวยงามสวยงามจัดบ้านตัวเองทิ้งถังขยะอะไรประมาณนี้นะครับเผื่อดาวศุกร์มันจะดีขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะดาวศุกร์ตกเสียเป็นอริอริเรื่องการเงินอริเรื่องของความรักดาวพุธดาวอังคารอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนเนาะอังคารคือความกล้าความขยันนะครับดาวพุธคือการเจรจาการค้าขายอยู่กับปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนหรือคนใกล้ชิดเราก็มีความกล้าความขยันมีกล้าได้กล้าเสียกับคนที่อยู่เป็นปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนต่อเรามีการพูดคุยมีการเจรจามีเรื่องของการทำมาหากินต่างๆนะมีการเดินทางไปกับเขาอะไรแบบนี้นะครับ 3 4 อยู่ในเรือนของปัตตนินะในช่วงนี้นะครับผมในช่วงนี้ดาวอาทิตย์ย้ายแล้ว15 มกราคมจนถึงประมาณ13 กุมภาพันธ์ย้ายยาวทั้งช่วงเลยจะเห็นว่าดาวอาทิตย์ตกมรณะโอ้ แย่ละสิ แย่แน่นอนดาวอาทิตย์คือเรื่องของการงานเนาะดาวอาทิตย์คือเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ก็ แย่ในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับแย่แล้วต้องทำยังไงล่ะ วิ่งไปหาพฤหัสดีไหมให้พฤหัสมาคอยช่วยเหลือดีไหมเพราะพฤหัสมีนวางอยู่ในเรือนของกระดุมพระแสดงว่าเราจะต้องให้พฤหัสที่เป็นลาภะเรานะครับมาช่วยเหลือเราเนาะก็คือมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนั่นแหละนะครับเพราะว่าถ้าดูจากคนลัคนาเมถุนเนี่ยเราจะเห็นว่าข้อดีของเขาเนี่ยดาวใหญ่ อยู่ทางนี้3ดวงนะดาวใหญ่อยู่ตรงนี้3ดวงเลยนะครับมีดาวมฤตยูอยู่แค่ดวงวินาศดวงเดียวซึ่งถ้าเราบอกว่าดาวมฤตยูเนี่ยมันแปลว่าเสียหายแปลว่า อะไรที่ไม่ดีมันมาตกเรือนวินาศมันก็อาจจะตีความว่ามันวินาศหมดเลยมันสิ่งที่เสียหายสิ่งที่ร้ายๆหายไปได้ไหมได้แต่เราจะไปตีความด้านนั้นด้านเดียว เพราะว่าดาวมันมี2ด้านเพราะนั้นมฤตยูอาจจะแปลว่าความยิ่งใหญ่มฤตยูอาจจะเป็นตัวของเราเองสมมติคนลัคนาเมถุนมีดวงเกิดมีมฤตยูอยู่กับตัวแล้วมฤตยูอยู่กับตัวไปตกวินาศล่ะแปลว่าความเป็นตัวตนของคุณไปตกวินาศนะ ตัวตนของคุณไปอยู่ที่ไกลคุณต้องเดินทางไกลคุณจะต้องไปไกลบ้านมันถึงจะโชคดี นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปตีความว่ามฤตยูตกวินาศแล้วความไม่ดีหายไปหมดเลยก็ไม่ใช่ เนาะมันอาจจะกลายเป็นว่าตัวตนของคุณเองไปตกวินาศ ใช่ปะ มฤตยูอยู่ในเรือนของปัตตนิปัตตนิของคุณในดวงเกิดไปตกวินาศ เมียตายผัวตายประมาณนั้นได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกเนาะก็คือเราตีความดาวเนี่ยทั้งสองด้านนะครับแต่เราจะตีด้านไหนก็ลองดูก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ย้ายมาตกมรณะทั้งเดือนเลยแสดงว่าการงานเราไม่ดีละ ความมีเกียรติเราก็ไม่ค่อยได้ละ เนาะโรคภัยไข้เจ็บล่ะเกี่ยวกับดาวอาทิตย์คืออะไร ดาวอาทิตย์คือเรื่องของสายตาความดันไมเกรน เนาะสายตาดาวอาทิตย์ใครที่เกิดมาแล้วดาวอาทิตย์เสียเนี่ยสายตาสั้นลองไปดูสิใช่ไหมคนที่ใส่แว่นน่ะลองถามลองไปจับลัคนาเขาดูสิคนใส่แว่นแล้วทำไมดาวอาทิตย์เสีย เอ้ยเราดาวอาทิตย์เราก็เสียเนาะแต่เราไม่ได้ใส่แว่น เนาะวันนั้นมันก็ตีความได้อีกเนาะอาจจะเสียเรื่องการงานอะไรแบบนี้เนาะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของมรณะในช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะครับประมาณนี้อาทิตย์ยังแปลว่าเลือดเลือดตกยางออกได้ไหมได้นะครับเพราะว่าอาทิตย์มันโยกเข้าหา8กัมมะอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะเลือดออกยางออกได้เหมือนกันนะครับก็สรุปว่าดาวอาทิตย์ไม่ดีดาวอาทิตย์ไม่ดีแก้ยังไงครับไปวัดเนาะ ทำบุญเกี่ยวกับการเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็ จุดไฟถวายหลอดเทียนหลอดไฟเทียนโอเคเดี๋ยวนะคันคอมากขอไอแป๊บหนึ่งเนาะ <coughs> Love you อ่ะ โอเค โทษทีนะครับอัดแล้วก็ อากาศมันคงจะหนาวเนาะก็ขอ I love you นิดนึงก็แล้วกัน นะครับโหคันคอนะ ดาวอาทิตย์เนาะเนี่ยหรือว่าสุขภาพเราไม่ดีนะดาวอาทิตย์ ตกอยู่ในเรือนของมรณะสายตาความดันไมเกรนนะครับดาว เสาร์ หรือว่าเราตะเบงมากเกินไปเสียงมันเลยแบบว่า ห่วงสุขภาพคน <coughs> เดี๋ยวนะขอจิบน้ำหน่อยแล้วกัน โอ้ยจิบน้ำแรงจังเลย <laughs> เล่นตลกให้ดูอ่ะเพราะนั้นดาวที่ไม่ดีนะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของหลอดไฟ เทียนไขเนาะตะเกียงเติมน้ำมันตะเกียงอ่ะประมาณนี้นะจุดธูปจุดความสว่างไสวหรืออาทิตย์จะหมายถึงเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าล่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านพังได้ไหมได้นะเสาร์คือสุภะความสุขความเจริญความหวาดระแวงความแวดระแวดระวัง เสาร์มีนวางอยู่ที่ไหนครับมีนวางอยู่ที่เรือนอลิแสดงว่าช่วงนี้คนลัคนาเมถุนอาจจะแบบว่าเฮ้ยระวังตัวมิจฉาชีพเยอะว่ะเดี๋ยวแม่งจะแบบว่ามาเอาเงินฉันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใช้แม่งแล้วกันเนาะ <laughs> อย่าดูดเสียงนะ เนาะ เนาะภาษาไทยเราใช้ได้เนาะเสา เป็นเกษตรบดีมีนวางอยู่ในเรือนของอลิแสดงว่าอลิเรื่องอะไรเรื่องเงินเพราะนั้นระวังในเรื่องของการเงินนิดหนึ่งระวังเรื่องของมิจฉาชีพนิดหนึ่งนะคนลัคนาเมถุนเนาะแต่ว่าเขาเป็นเสาที่อยู่สุภะอยู่แล้วเพราะนั้นเขาคิดเยอะคิดมากอยู่แล้วใช่ไหมเขาระแวดระวังอยู่แล้วเนาะเขาก็ระแวดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมิจฉาชีพแต่บางที ระแวดระวังจนเกินไปมันก็เกินเหตุนะก็ต้องเอาให้พอดีพอดีนะครับราหูอยู่ในเรือนของกัมมะเนาะก็กี่ปีก็ดูกันไปแล้วกันนะเสาก็คือ2ปีใช่ไหมครับเสา2ปี2ปีครึ่งเนาะมีนาจนถึงพฤษภาประมาณนี้นะครับแล้วก็ดาวราหูก็อยู่ประมาณ1ปีครึ่งนะครับดาวหูนั้นอยู่ประมาณ1ปีครึ่งดาวพฤหัสล่ะดาวพฤหัสก็อยู่ประมาณ1ปีส่วนดาว มฤตยูอยู่7ปีเลยเนาะมฤตยูจะอยู่ตรงนี้เลย7ปีเลยเพราะนั้นถ้าสมมติว่าเสาร์คือเรื่องของความอดทนนะครับก็ถือว่าดีแต่ในช่วงนี้ก็คืออดทนต่อเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของการเงิน ราหูเป็นเรื่องของกัมมะการเดินทางเกี่ยวกับรถยนต์เกี่ยวกับเรื่องของโลจิสติกเกี่ยวกับเรื่องของงานกลางคืนผับบาร์อะไรได้หมดเลยอโคจรได้หมดเหมือนกันเพราะราหูเป็นดาวสีดำเนาะดาวสีดำดาวด้านดำนะครับแต่ว่าในด้านที่ดีเขาคือการใช้ไหวพริบ เนาะด้านที่ดีคือการเดินทางการไปไปมามาเพราะฉะนั้นราหูเองก็ทำให้คุณอยู่นิ่งไม่ได้ราหูมีนวางอยู่ที่สุภะแสดงว่าคุณก็เดินทางด้วยความสุขคุณก็เดินทางแล้วทำให้มันเกิดสิ่งดีๆขึ้นประมาณนี้นะครับ ลาพฤหัสอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลที่ได้จากปัญญาได้จากความรู้ได้จากเรื่องของผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือได้จากเรื่องของสุขภาพเนาะพฤหัสก็มีนวางอยู่ในเรือนของกดุมภะก็คือการเงินผู้ใหญ่อาจจะมาสนับสนุนเรื่องของการเงินของคุณก็ได้หรือการใช้ปัญญาของคุณเพื่อหาเงินเข้ามาก็ได้มีเกณฑ์อยู่ในเรือนลาภะด้วยกับปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแสดงว่าคนลัคนาเมถุนเองอาจจะมีโชคลาภในช่วงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเกตอยู่ในเรือนของลาภะปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมนุษย์ยูอยู่ในเรือนของวินาศเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกเนาะก็ถ้าทำนายไม่ดี ก็ต้องระวังเนาะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาหรืออะไรที่เราไม่รู้หรือว่าเราเองอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้นานๆหน่อยอะไรแบบนี้ได้ไหมได้นะครับเพราะนั้นนี่ก็คือดาวทั้งหมดที่มันเรียงกันในช่วงที่หนึ่งอย่างที่บอกเนาะดาวอาทิตย์ไม่ดีไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ ไฟนะครับประมาณนี้เนาะพอมาผ่านในช่วงที่2ก็คือช่วงนี้นะครับช่วงนี้เราบอกว่า ดาวศุกร์ย้ายดาวศุกร์ย้ายแล้วย้ายเข้าตรงไหนครับย้ายเข้าปัตตนิของเราแล้วนะครับโอ้โหก็ถือว่า3 4 6ตกอยู่ในเรือนดีแล้ว6มาเป็นปัตตนิเป็นมหาจักรด้วยแปลว่าโอ้โหสวย รวยมีพลัง สวยรวยและมีพลังเนาะแต่พลังมันอาจจะอยู่ที่ใครอยู่ที่ปัตตนิหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นอยู่ที่ตัวเราเองมันทำนายได้หมดเนาะเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดาวศุกร์ย้ายมาดีดีกว่าที่มันอยู่ในเรือนอริเมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะนั้นดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตนิถือว่าดีขึ้นในเรื่องของการเงินดีขึ้นในเรื่องของความรักดีขึ้นในเรื่องของการวางแผนต่างๆนานาเนาะ4 6ใจเย็น3 6คอยตามกัน3 4กล้าได้กล้าเสีย นะครับเพราะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะของดวงดาวที่จะบอก อะไรลึกๆออกไปอีกนะครับถือว่าดาวศุกร์ย้ายมาแล้วดีนะครับแล้วไปดูดาวพุธล่ะในช่วงที่3ดาวพุธย้ายออกไปอยู่ในเรือนของมรณะ เช่นเดียวกับดาวอาทิตย์เพราะนั้น อาทิตย์คือเรื่องของการงานความมีเกียรติงานประจำเนาะพุธมันคือเรื่องของการค้าขายเรื่องของการสื่อสารโอ้โหเครื่องมือสื่อสาร แย่เลยพุธยังหมายถึงเรื่องของช่องท้องเนาะอาหารการกินก็ต้องระวังนอกจากระวังเรื่องไมเกรนแล้วต้องระวังเรื่องของดาวพุธด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพุธตกอยู่ในเรือนนี้ก็29มกราคมจนถึงประมาณ14กุมภาพันธ์เลยก็ไม่ดีนะครับไม่ดีเสียหายนะครับก็ต้องระวังไว้นิดนึงการทำสัญญาข้อตกลงล่ะ14แปลว่าการทำสัญญาข้อตกลงแสดงว่าใครที่มีการทำสัญญาข้อตกลงในช่วงนี้อาจจะมีการเลื่อนอย่างเช่นแบบว่าอาทิตย์เฮ้ย ฉันจะได้งานละปรากฏว่าอาทิตย์ย้ายเข้ามามรณะก่อนเสร็จแล้วพุธย้ายตามเข้ามาอีกโอ้เขาบอกว่าเลื่อนสัมภาษณ์ไปแล้วกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นวางของเขานะนวางของเขาเป็นไงบ้างนวางตอนแรกพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะมาช่วยเรื่องกระดุมพระใช่ไหมครับตอนนี้พฤหัสอยู่ในเรือนของสหัชชะละพฤหัสเข้ามาเป็นเพื่อนเข้ามาช่วยเหลือในฐานะเพื่อนแทนเนาะประมาณนั้นเสาร์อยู่ในเรือนของสุภะใช่ไหมครับย้ายเข้าอยู่ในเรือนนวางอลิใช่ไหมครับในช่วงแรกเพราะนั้นอดทนต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆตอนนี้เสาร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตนิละอดทนแล้วอาจจะได้สิ่งดีๆเข้ามาเนาะได้มาอยู่ในเรือนของปัตตนิละเพราะนั้นเห็นไหมครับนวางมันจะคนละตัวกันแล้วก็ทำนายคนละแบบกันเสาเป็นความเหน็ดเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยแล้วยังเป็นอลิอยู่เหน็ดเหนื่อยต่อสิ่งที่เข้ามาเป็นอลิอุปสรรคแต่พอมาเป็นช่วงนี้มันเหน็ดเหนื่อยเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจมันเดินไปอุปสรรคอาจจะไม่มีแต่ต้องเป็นการรันต่อประมาณอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะตีความแบบเนี้ยไปหรือเราจะอาจจะเหนื่อยกับคู่ครองบริวารของเราได้แต่อาจจะไม่ได้มีคอนฟ lict แบบที่เป็นอริประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปต่อในช่วงที่4กันนั่นก็คือดาวอังคารย้ายอังคารมหาอุดนะครับย้ายไปอยู่ในเรือนของอีกแล้วเหรอ มรณะอีกแล้วเหรอเพราะนั้นมันย้ายมารวมกันที่มรณะ143โอ้โหก็ถือว่างานก็แย่งานจ็อบก็คืออังคารก็แย่งานประจำก็แย่งานค้าขายก็แย่นะครับเพราะนั้นจะตีความของคนลัคนาเมถุนว่าช่วงนี้ไม่ดีนะครับช่วงนี้ไม่ดีนะช่วงที่2ช่วงที่3กับ4เนี่ยเริ่มไม่ดีละนะครับเพราะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งก็แล้วกันพุธเนาะน้ำดื่มน้ำปานะนะบริจาคเกี่ยวกับน้ำดื่มน้ำปานะอังคารเนาะไม้เท้ารถเข็นคนพิการนะครับแก้ดาวแก้แบบนี้นะครับแก้ให้ถูกดาวอังคารเสียไม้เท้ารถเข็นคนพิการพุธเสียน้ำดื่มน้ำปานะอาทิตย์เสียคือ ไฟตะเกียงหลอดไฟเทียนไขนะ ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็บอกวิธีแก้ของคุณเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณนะครับแก้แล้วดีมีทางไปวัดอ่ะก็ไปแก้หลักของโหราศาสตร์เป็นหลักที่เป็นมูสายขาวเนาะไม่ต้องไปทำอะไรที่เป็นสายมืดนะครับเพราะฉะนั้น บางทีเราไปทำเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่แบบมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้เนาะเขาบอกว่าอะไรนะ <laughs> กฎหมายใหม่เขาบอกว่าถ้าไปทำให้เขามูแล้วเขาไม่มูมูไม่สำเร็จเขาฟ้องร้องได้ใช่ไหม <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ได้รับเงินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมูคุณมูสายขาวถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยสบายใจ ใช่ป่ะอย่างน้อยฉันไปทำบุญน่ะอย่างน้อยฉันไปบริจาค รถไม้เท้ารถเข็นเห็นเขาไม่มีน้ำฉันก็บริจาคน้ำให้เขาอ่ะแบบเนี้ยมันก็คือความมีน้ำใจใช่ป่ะแล้วมันอาจจะส่งทอดผ่านไปยังลักษณะของดวงดาวการแก้ดาวได้ด้วยนะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าคนลัคนาเมถุนไม่ดีในช่วงนี้นะครับ1 4 3ตกเสียหมดเลยนะครับก็ต้องคงต้องระวังกันนะครับอ่ะไปดูไพ่กันเนาะไพ่ของคนลัคนาเมถุนในช่วงแรกก็เป็น Page of the Pentacle เนาะดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะแล้วเพราะนั้นฉันต้องหนีบเงินของฉันไว้ให้ดีๆนะกลัวฉันจะตกงานเนาะพอดาวอะไรย้ายดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอ่ะอยู่เรือนของปัตตานี ฉันก็เป็น Knight of the Pentacle ศุกร์มันเป็นการเงินความรักเพราะนั้นมันก็มาเป็น สิ่งที่เรียกว่าเงินและความรักสิ่งต่างๆความสำเร็จกำลังจะมาเป็น Nine of the Pentacle เนาะแต่พอพุธย้ายล่ะพุธย้ายไปอยู่ในเรือนของมรณะ Seven of Wands เนาะปัญหาต่างๆมันก็มากันลุมเล้ามาเราก็ต้องแก้ปัญหากันไปทั้งอาทิตย์1แล้วก็พุธ4นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วอังคารย้ายเข้าไปอีกเขาบอก Eight of the Pentacle เนาะ8เหรียญเขาบอกว่าการหางานใหม่ตำแหน่งใหม่สงสัยจะต้องหางานใหม่แล้วมั้ง <laughs> ประมาณนั้นนะครับคนลัคนาราศีเมถุนครับสวัสดีครับ